โชว์วิลเลจเหรอเพื่อน นี่โชว์วิลเลจเหมือนกันนะครับ อืม roam เองก็ได้ ก็เราบอกอยู่เนี่ยว่าเราจะไป roam เนี่ยเพื่อนเห็นไหมเนี่ยเราเดิน roam เองเนี่ย ยกเลยละกัน นี่ไงเขาเรียกแผนล่อซื้อไอ้น้อง อย่าใจเย็นใจเย็นเพื่อน ปาดก็เจ็บอยู่นะ ปาดก็เจ็บอยู่นะ อืมยกเลยละกันนะอืมมาดักเหรอ โอเค แล้วก็ฟิกออกฮะ สวย สวย <laughs> สวยเพื่อน เออเมนิแอก
ก่อนจะไปรับชมคลิป ผมขอแนะนำร้าน termcodegame บริการเติมเกมราคาถูก เกมมือถือเกมออนไลน์ ให้บริการมากว่า สาม ปี เติมง่ายสะดวกปลอดภัย ทางเพจจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ปลอดภัยไว้ใจได้ เติมเกม Mobile Legends ง่ายๆ เพียงใช้แค่ ยู ไอ ดี นะครับ ไม่ต้องให้รหัสผ่าน โบนัสเพชรสูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ นอกจากนั้นยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Free Fire FIFA Online Valorant หรือว่า Call of Duty Warzone และเกมอื่นๆอีกเยอะเลยครับ ก็สามารถเติมได้นะครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้า ทักหาเพจ termcodegame ได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม
もっと強い相手が欲しいぜ。
โชว์วิลเลจเหรอเพื่อน นี่โชว์วิลเลจเหมือนกันนะครับ อืมรู้ไงอ่ะ
天下の人に背くとも天
เฮ้ยเปลี่ยนออกเลยอ่ะ <laughs> เล่นเลยเพื่อนเราโชว์ไปงั้นแหละขิงคืน โอเค อยากไปป่าใช่ไหมเพื่อน เอ้า แล้วเราก็ไม่เหลือตำแหน่งแล้วอะดิ โอเค เดี๋ยวเรา roam เองงั้น จัดไป roam เองก็ได้ มี hp โบ โอเค อ่ะพิมพ์ไม่ได้นะครับ อัดหน้าจออยู่พิมพ์ไม่ได้ <laughs> ก็เราบอกอยู่เนี่ยว่าเราจะไป roam เนี่ยเพื่อนเห็นไหมเนี่ยเราเดิน roam เองเนี่ย
全てを破壊す
Can you speak อีสานบอเออฮูเร็ว โอ้โหแต่เรายกได้แค่สองตัวนะ มีแค่โยโดรากับเลสลี่นะครับ ที่พอจะยกได้อะ มาแล้วพวก นี่ไง ออก roam ให้เพื่อนชื่นใจหน่อยละกัน เป็นไงชื่นใจไหมเพื่อน เอ้ยทืบหน้าเราเหรอ ดูท่า warp เราก่อนเพื่อน โอ้โหมาถึงก็วัดกันแล้วครับ จังหวะนี้ยังไง ยังไง แต่มีตัวมาเสริมไงล่ะเพื่อน นี่ไงเรียบร้อย วิ่งหมุน ทำไมเวลาอยู่เฉยๆต้องหมุนด้วย อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่มันแบบมันต้องแบบหมุนไง มันเท่ ไปหาวิ่งเล่นก่อนครับ หาเวลสี่อยากได้เวลสี่มากๆเลยอะ
時の流れの中に消え
จะเอ๋ ฟัน ฟันไปสองที ฟันไปสามที แล้วก็เพ่นนี่ครับแบบนี้ <laughs> เอ้าเขาไม่ตามมานะครับเอ้ยเพื่อนเรามาดักก่อน โอเควันนี้ เอ้ย เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็น <laughs> ไปแล้วจ้า อย่าอย่าตีคลิปอย่าตีเรา <laughs> โอ้แฟนนีเข้าไปแล้วครับ จังหวะนี้แฟนนียังไงเอาเข้าไปทำไม Energy ก็ไม่มี เลือดก็ไม่มี <laughs> นี่ไง อยากฟาร์มมาก <laughs> นายก็ได้ฟาร์มสมใจอยากแล้วนี่เพื่อน โอ้โห ป่าเราเละฮะ บอกเลย อื้อหือ แล้วผมไม่รู้ว่า ยกเข้าปะเนี่ย เออ ยังเข้าอยู่นะครับ เลือดเขาเหลือน้อยขนาดนั้นไม่เข้าก็ไม่รู้จะว่ายังไงละ ต้องหวั่นว่าน อย่าทำหวั่นว่านผม ขอตีอีกทีนึง สวย โอ้โอ้โห เรียบร้อย ตอนนี้เราจะแพ้ไม่ได้นะครับ ถ้าแพ้นี่คือแบบโดน noob skin แน่นอน หายูดอลลาร์ก่อน โอ้ อยู่ฝั่งนู้น เอ้ย แต่เขามี buff เต่าอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เอาดัด เอาอีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้วเหรอเพื่อน <laughs> นี่ โดนไปเรียบร้อย ลมเรายังไม่ปลดครับ อืม อืม เก็บก่อนละกันตัวหนึ่งนะฮะ เอ้ย เพื่อน เอ้า บังให้ไม่ทัน sorry <laughs> ดักเลดี้ตรงนี้ดีกว่าฮะ แฟนนีเราอยากเล่นมาก ทำไม เหมือนทำอะไรไม่ได้เลยนะ แฟนนีเรา ทำไมแบบนี่ฉันอยาก jungle ขนาดนั้นน่ะ <laughs> แต่พอได้เล่นจริงๆ คือแบบทำอะไรไม่ได้เลย
開いてくれるのは運命などではない。我々自身だ。
โอเค บามอนอยู่หรือเปล่า อยู่อยู่ครับ โอ้โห เอาดัต ต่อยเรา ยกเลยละกันเพื่อน เออ นั่นแหละ เจอคอมโบยกสองไปดี โอ้ย เยอะจัด เพื่อน เพน เออ โดนซูม แต่ไม่ตายฮะ แต่ถ้า late game มาหวันว่านได้ฟรีเลยนะครับ เพราะว่าอีกฝั่งค่อนข้างแบบช้านะครับ ทั้งอัลดัส เทลิตา แล้วก็บาร์มอนนะครับ หวันว่านคือแบบยิงไหลได้เรื่อยๆเลยนะ ดูฟานีเรา อาฮะ เรียบร้อย ตายอีกแล้วฟานี <laughs> โอเค ผมออกจอกก่อนดาบเขียวแล้วกันนะครับ สอง เฮ้ย เขาไปแล้วว่ะ เขาพุ่งไปสุดว่ะ เอาดัสว่ะ ได้ป่ะเพื่อน ได้เปล่า นี่ไง ขอฟันทีหนึ่งละกัน <laughs> แต่เขาได้เต่าไปแล้วอะ ยูดอน่าจะอยู่แถวป่า น่าจะดักผ่าหัวเรา นั่นไง ว่าละ ดักผ่าหัวเราเหรอ ผ่าหัวเราเหรอเพื่อน <laughs> คือแบบถ้าเจอกับพวกที่แบบคอมโบเดียวตายอะไรเงี้ย ถ้ามันคอมโบเราทีเดียวไม่ตายอะ เราสวนได้เลยนะครับ ต้องตัดสินใจให้เร็วๆนะ ก่อนที่ skill มันจะรีมาใหม่นะฮะ นี่ไง บินไปดิ ฟัน จังหวะลาดโคตรดีเลยครับเรา ยกเลยละกัน ลดเกาะ ลดเกาะแบบต่อเนื่อง เล่นมันเพื่อน เออ โอ้โห เราโดน เรียบร้อย โอ้โห เพื่อนฟาร์มต่อ เอา เจอบาร์มอนทุบหัวแตกนะเพื่อน วิ่งเร็ว <laughs> เอาแฟนนีฟาร์มอยู่ อ่า นี่คือแฟนนีที่แบบขอป่าแบบ มั่นใจนะ <laughs> มั่นใจมากว่าจะเล่นป่า ให้เพื่อนไปรับแทนฮะ นี่ไงเขาเรียกแผนล่อซื้อไอ้น้อง ให้เพื่อนรับแทน สวย เป็นไงแฟนนีมีประโยชน์มาก <laughs> hp เพื่อนเรางงแล้วเฮ้ย เมื่อกี้แฟนนีนี่แบบตัวล่อขั้นดีเลยนะเฮ้ยเพื่อนเราแบบดักแบบเนียนกริบเลยครับ เอาดัตมา ยังไงเพื่อนเรา โอ้โห ไม่ได้ทำอะไร <laughs> โอเค โอ้โห ผมยกตัวหลังไม่โดนครับเมื่อกี้ เฮ้ย เดี๋ยวบังให้เพื่อน โอ้โห ตายตายตาย เพ่นดีกว่า คือแบบผมยกได้แค่ทีละตัวนะฮะ แล้วเมื่อกี้แบบผมจะยกตัวหลัง มันไปโดนเทนนิสลาก่อนเมื่อกี้ ดักรอตรงนี้แล้วกัน
未来を切り開いてくれるのは
มีไหม
運命などではない。
โอ้โห ตัวนี้ก็บางเกิน <laughs> อืม อืม เล่นสุดละกัน ยังไงก็เจอแล้วนะ นู่นครับ ขอไปตรงนู้น ไปฆ่าแฟนนีแล้ว ไงแฟนนีเพื่อน
いずれは時の流れの中に消えてゆく。
เนียนดันป้อมว่ะ โอ้โห โดน แฟนนีแบบนี้โดน เอ้า โหนไปไหน <laughs> ยอมใจแฟนนีเลยอะ อย่าใจเย็น ใจเย็นเพื่อน ถ้าต่อยเราทีเดียวไม่ตายนายก็ตายเองดี เพื่อนกันบ้านไหวหรือเปล่า ตีหลอดปะ โอเคครับตีหลอดอยู่ จะเอ๋ ขอเคลียร์เลนไว้สูงๆหน่อยแล้วกันนะครับ เผื่อได้บวกกัน เอาชูเราฟิกไปเตะยูดอลลาร์แล้วจังหวะนี้ได้เปล่า ไม่ได้นะฮะ ตายเองด้วย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นบามอนเพื่อน เฮ้ยชู อืม ขอตัวหลังตัวหนึ่งแล้วกันนะฮะ ไปแล้วจ้า ผมต้องเก็บเลดลี่กับยูโรลาสองตัวเนี้ย อ้าว เฮ้ย เลดลี่ เลดลี่ หัวโผล่ หัวโผล่แมปนะจ๊ะ เฮ้ย แฟนนี้เราไปละ โอ้โห โอ้ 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 แฟนนี้เราอะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้โห มาไม่ทันเพื่อน เพื่อนตายก่อนอีกนะ โอ้โห โดนเล็งด้วย แตกวันนี้ เออ เรียบร้อย เอ้ย วันว่าน ยังไง ยิงฟรี ยิงฟรี วันว่าน ไป ดักแถวนี้ละกัน เพื่อน อย่าเพิ่งเข้า อย่าเพิ่งเข้า รอ รอมันออกมาดิ โอ้ย เพื่อน รีบเข้าไปลึกเกินนะฮะ โอ้โห หมดว่าน โดน เรียบร้อย เอ้า ตายหมดดีวันนี้ อ้าว แฟนนี้ อ้าว แทนที่จะโหนกลับบ้าน โหนกลับไปคืนเฉย อ้าว อะไรของเขาวะเนี่ย <laughs> อันนี้คือคนที่แบบมั่นใจในแฟนนีมากๆเลยนะ อยากฟาร์มอะไรขนาดนั้นเลย <laughs> จุดจบของคนมั่นใจ อืมขอตัวหนึ่งละกัน ก่อนตาย ไอตัวนี้ก็โหนเล่นอยู่นั่นแหละนะ พอเวลาโหนเอาจริงๆไม่ได้เรื่องเลยทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> แหมที่แบบนี้ทำเป็นโหนโชว์ช่ำไง เก่งซ้อมนี่หว่า นู่นนู่นโหนไปให้ยูโดราผานู่นน่ะ อืมยกเลยละกัน โอเคป้อมแตกยังเพื่อนยังไม่แตกฮะ ตีป้อมกันเคลียร์คลิปกัน โอ้โอ้ <laughs> เกือบตายทุลักทุเลมากครับตอนนี้ทีมเรา อันตีแปดวิฮะ อืมยกเจ็บเจ็บไป เอ้ยเพื่อนหวานว่าน <laughs> เอ้ยเพื่อนเราแต่ละคนนะ โอเค ปาดก็เจ็บอยู่นะ ปาดก็เจ็บอยู่นะตีธรรมดาก็เจ็บอยู่นะครับ รอเขาระเบิดก่อนครับ นี่ไงเล็งเราเพื่อน ต่อดิเพื่อนต่อเปล่ามีใครต่อไหมเนี่ย น่าจะโดนยูดอลารับอยู่ทางนู้นนะเดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนดีกว่า มาตัวนี้ป่ะเพื่อน เอาไหมชู เตะเตะชู เออสวย ไม่เป็นไรครับผมมีเกาะเกิดอยู่ อืม กลับบ้าน ขาย ออกเป็น สวยเพื่อน ได้หลอดไหมโอเคได้หลอดด้วยนะครับ โอเค ยกเลยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวให้เพื่อนเราเล่นต่อ ได้ปะอีกนิดนึงเออสวย เดี๋ยวถ้าดัดเขาเล็งเราเรารอดได้อยู่ครับทีนึง โอเคเขาเล็งเราตามแผน โอเคให้เพื่อนเล่นต่อ โอ้ยแต่เขามีฟิกตามเรามานะ ไม่เป็นไรเพื่อนน่าจะได้อยู่เล่นมันเลยเพื่อนเออ ต้องวัดกันที่หลอดตัวต่อไปนี่แหละครับ อืมยกเลยละกันนะอืมมาดักเหรอโอเคแล้วก็ฟิกออกฮะ สวย สวย <laughs> สวยเพื่อน เออเมนิแอกเราน่าจะจบได้นะครับเนี่ยถ้าแบบลุยไปเลยอะบาร์มอนตัวเดียวผมยกในป้อมได้ครับ มาเพื่อนรวมรวมรวมจบกลางจบกลาง โอเคเขาทุบไปแล้วฮะ โอเคเดี๋ยวผมไปตีป้อมแล้วกัน ตีป้อมตีป้อมตีป้อมเลยเพื่อนเออ สวย นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วฮะตานี้ <laughs> ยี่สิบห้า นาทีนะครับสำหรับเกมนี้คือแบบโอ้โหนานมากนะครับแล้วผมเล่นเป็นโลมด้วยไงของผมจะค่อนข้างช้านะครับ damage สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับตานี้โอเคครับเพื่อนๆก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ SABER นะครับก็มันก็ยังเป็นตัวจับตายที่น่ากลัวสำหรับพวกบางๆอยู่นะครับเพื่อนๆแต่ว่ามันจับได้แค่ทีเดียวมันก็ต้องหนีแล้วนะครับโอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็แฟนนี้ <laughs> ไม่ควรมั่นขนาดนี้นะครับโอเคบ๊ายบายครับเพื่อนๆเจอกัน